Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, young, young, dumb.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ V88 คากระบะเกรด A นะคะ สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ กับการรีวิวรถสวยๆ กับเซลจินนี่นะคะสำหรับวันนี้มี Toyota Vigo นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 cc เชื้อเพลิงดีเซลคันนี้นะคะ มานำเสนอและอวดโฉมพร้อมขายให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ต้องการหาผ่อนอยู่ที่เดือนละ 6,000 นะคะ ขอแนะนำเลยสำหรับคันนี้นะ สวยจริงนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้สามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ออกรถได้จริงทุกอาชีพนะคะ เงื่อนไขเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ติดปัญหาเรื่องอะไรนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาเคสกันก่อนได้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดยังไม่สะดวกขึ้นมานะคะ ที่เบอร์ 0805624916 นะคะ คันนี้เปิดราคากันอยู่ที่ 300,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า เริ่มดาวน์กันอยู่ที่ 9,000 บาทสำหรับท่านที่ไม่มีประวัติเครดิตนะคะ เริ่มผ่อนกันอยู่เดือนละ 6,000 เองนะจ๊ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะ เหมาะสำหรับท่านที่มีงบน้อยนะคะ อยากมีรถกระบะไว้ใช้สอยในครอบครัวนะคะ หรือไว้ใช้งานของท่านนะคะ คันนี้จินนี่ว่ามันตอบโจทย์อยู่นะคะ คุณลูกค้ารถสวยนะคะ รถสวยนะคะ ภายในก็กริบเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สีเดิมเครื่องเดิมบอดี้เดิมเลยนะคะ เราไม่ได้มีการแต่งเครื่องนะคะ รถทุกคันไม่ได้ผ่านการชนหนัก ไม่ได้ผ่านการบรรทุกหนักนะคะ ไม่มีประวัติอุบัติเหตุใด ๆนะคะ ไม่มีสวมซาก ไม่มีจมน้ำมาย้อมแมวให้ท่านไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ซื้อสดสามารถโอนเล่มได้เลยนะคะ รถทุกคันตรวจถูกต้องนะคะ กับกรมขนส่งใหญ่นะคะ มั่นใจได้เลยว่า V88 ของเรานะคะ ยืนหยัดมาตรฐานของกระบะเกรด A มายาวนานกว่า 23 ปีแล้วนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ มีญาติมีพี่มีน้องมีเพื่อนคนรู้จักนะคะ ต้องการออกรถ อยากได้รถดี อยากได้รถสวยออกรถง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ นึกถึงจินนี่ V88 นะคะ สาขาลาดบัวหลวง โทร 0805624916 นะคะ คันนี้ไม่ขี้เหร่นะบอกเลยแต่ราคาถูกมากนะคะสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับคันนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะ หรือว่าตรงสเปคของท่านใดนะคะ ตรงสเปคการใช้งานนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถซื้อได้นะคะสำหรับคนที่มีประวัติติดแบ็คลิสต์นะคะ ไม่สามารถซื้อเป็นชื่อของท่านได้ แต่สามารถกู้ร่วมนะคะ หรือว่าเป็นคนค้ำได้นะคะ ทุกเงื่อนไขเข้ามาคุยกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ จินนี่ยินดีช่วยทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระรับสดนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับเกษตรกรนะคะ คันนี้นะคะมีของแถมให้มากมายเลยนะคะเดี๋ยวอาชีพอื่นน้อยใจนะคะสำหรับท่านใดที่เอามาออกรถกับจินนี่นะคะ จินนี่จัดของแถมจัดเต็มเลยนะคะ นอกเหนือจากรายการที่ทางร้านเรามีโปรโมชั่นให้นะคะ จินนี่จัดกล้องติดรถยนต์ให้อีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะอยู่ถนน 340 ตลิ่งชันสุพรรณบุรีนะคะ พิกัดกมที่ 35 นะคะ เปิดบริการทุกวัน 8 โมงครึ่งถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้ 1 ปีเต็มนะคะ วันสัญญาผ่านก่อนรับรถนะคะ เราตรวจเช็คระบบไฟระบบเบรกระบบทุกอย่างของรถให้ท่านก่อนนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนแบตเตอรี่ใบใหม่ให้นะคะ เหมือนท่านได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานเลยจริงๆนะคะ ซื้อรถทั้งทีก็ใช้กันให้คุ้มไปเลยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับ คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ชม แล้วถูกใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ขออนุญาตฝากเบอร์โทรอีกครั้ง 0805624916 นะคะ และจินนี่ฝากช่องทาง YouTube ของจินนี่ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จินนี่นะคะ เดี๋ยวตอนท้ายๆคลิปจินนี่จะ ช่องขึ้นให้ดูนะคะ ว่าชื่อช่องของจินนี่คือช่องอะไรนะคะ รถดีรถถูกรถสวยนะคะ นึกถึง V88 car สาขาลาดบัวหลวงนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากช่องติดตามฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ